เรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงกันภายในด้อมทานตะวันแล้วล่ะค่ะสำหรับประเด็นของสาวจีนคนสวยขุยอันที่ลงพื้นที่ตรวจงานเมื่อคืนนี้ ตามดูว่าแม่ๆพูดอะไรถึงเธอ และตามดูช่อง YouTube ต่างๆ ที่ลงคลิปเธอ แอดต้องบอกเลยว่าโมเมนต์นั้นแอดเงียบแบบสุดๆค่ะ เพราะแอบอยู่ในห้องไลฟ์ด้วยณจุดนี้แม่แจนิตา แม่ฟาติมาก็ไม่รอดนะคะโดนตรวจงานด้วยจนภายหลังพี่แจนิตาก็ออกมาคอมเมนต์บอกว่าฉันจะเลิกขึ้นไลฟ์ speaker กับเพื่อนๆแล้วนะคะทุกคน และมีโมเมนต์ที่ขุยอันเข้าไปดูคลิปหนึ่งที่เป็นช่วงที่ชาลีห้อยจอคู่กับครูสอนภาษาสุดเซ็กซี่ แล้วตอนนั้นขุยอันก็เข้ามาดูไลฟ์พอดี ชาลีเห็นเลยเกิดอาการพูดตะกุกตะกักเสียอาการแบบสุดๆ พูดว่าขุยอันตอนนี้กำลังเรียนภาษาจีนอยู่ ซึ่งด้านขุยอันดูคลิปไปก็หัวเราะชอบใจไป พร้อมบอกว่าพี่ชาลีโกหก
เลิ่กลั่กไปหมด จู่ๆก็ตะกุกตะกักแถมรีบบอกขุยอันทันทีว่า ขุยอันฉันเรียนภาษาจีนอยู่ งานแฟนๆแซว
Go. Ready.
โมเมนต์นี้ขุยอันเกิดอาการแอบหึงพี่ชาลีเบาๆหรือเปล่าคะ แอบมีอาการไม่เชื่อหน่อยๆด้วย พี่ชาลีเขาไปเรียนภาษาจริงๆค่ะ ไม่มีไม่มีอะไรจริงๆ ต้องบอกเลยว่าขุยอันเธอฟังภาษาไทยเก่งขึ้นมาก มีการออกตรวจงานแอปแดงแล้วด้วยตอนนี้ ขุยอันเธอจะรู้ตัวบ้างหรือเปล่าว่าตัวเองเป็นคนดัง เพราะตอนนี้ไม่ว่าช่องไหนๆก็ทำข่าวเกี่ยวกับเธอกันทั้งนั้น